สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับเช้าสายๆนะครับ4 โมงเช้านะครับผม นี่ก็เป็นงานประจำปีนะครับ งานประจำปี ที่บ้าน ที่วัดป่าหนองพยอมบ้านพลเงินนะครับตำบลท่าม่วงนะครับอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับ ก็เป็นงานประจำปีนะครับ ทุกเดือน นี้จะมีงานประจำปี ที่วัด ป่าหนองพยอมนะครับตำบลท่าม่วงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ ช้างทุกเชือกนะครับ แต่งตัวมาเต็มพิกัดเลยนะครับ สวยงามทุกเชือกเลยนะครับ สีสัน ชุดนะครับ ก็ คุณแม่ท่านใดจะมาเป็นสะพานบุญในงาน ตักบาตรบนหลังช้างก็เชิญได้เลยนะครับ ที่วัดป่าหนองพยอมนะครับตำบลท่าม่วงนะครับอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็จัดทุกปีนะครับ จัดทุกปีก็มาร่วมงานได้เลยนะครับ ในแห่งนี้นะครับผม
ตาตา